กลไกสำคัญ วันนี้เราได้ปักหมุดแล้วนะครับ ปักหมุดที่ริมคลองอู่ตะเภาที่กว่านี้ ส่วนจะจัดที่ไหนพื้นที่ไหน มอบให้กับนายกในเพื่อให้ท่านนายกชายสสเดชอิศม์ขาวทองเชิญ นะครับ ลูกสาวนะครับ เนี่ยเขากล้าที่จะยกมือสมัครเป็นประธานเครือข่ายที่ทำงานมาด้วยกันนะครับท่านนายกอบจ
ที่นั่งอยู่บนเวทีนี้นะครับ แล้วก็ อาจ
ท่านประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลามาให้ความสำคัญ ผมย้อนไปว่า ผมเนี่ย แต่พอมาช่วงหลัง ปรากฏว่ามีนะครับว่านี่คือความเจริญมาสู่บ้านเรามีโรงงานมาเยอะแยะพอย้อนกลับลงมาดูเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ ในน้ำและสัตว์น้ำก็เริ่มหายไป บางชนิดสูญพันธุ์ ตัวแทนโรงงานนะครับวันนี้ตัวแทนโรงงานอยู่ด้วย
นะครับท่านนายกอบจผมก็บอกว่าน่าเอ็นดูท่านได้ทั้งหมด
ปล่อยลงคลองได้ซึ่ง ทางของกลุ่มของอุตสาหกรรมในเรื่องของการตักเตือนก็มีกฎหมายรองรับอยู่แล้วนะครับ ก็สนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือได้เนี่ยก็ขอให้ทางท่านเนี่ยทำหนังสือแล้วก็ส่งมาปัญหาที่โรงงานอุตสาหกรรมปล่อยมลพิษหรือทำอะไรให้ท่านหนักใจเนี่ย
นะคะก็มาจากโรงเรียนสังคมอิสลามวิทยาค่ะก็ที่สมัครนะคะอันดับแรกก็คือ ตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามาทำอะไรกันอะไรและพอมาถึงก็อ๋อเขามาแบบช่วยกัน ปกป้อง
ครับ
ฝั่งที่ทางทิศตะวันออกตลอดทั้งสายตั้งแต่ ทิศ
ครับ ก็ก่อนที่จะกล่าวคำปฏิญาณก็ตะกี้ อำเภอหาดใหญ่ช่วงเวลาเกิด อุทกภัยขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะระบายได้อย่างอุตภเปาคลองภูมิ คราวที่แล้วผม ขึ้น ถ้ารักใครไปเมื่อสักก่อนหน้านี้6-7 ปีนะครับ ก่อนอนุรักษ์คลองอุตภเปาอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพื่อฟื้นฟูคลองอุตภเปาให้มีคุณภาพน้ำที่ดีขึ้น
เราขอสัญญาว่า
นับจากวันนี้ และร่วมอนุรักษ์ คลองอุตภเปา
ลูกหลานสืบไป ครับเป็นเด็กริมคลองด้วยนะครับมาช่วยนะครับ เด็กนะครับต้มยำให้ท่านไม่รับเลยครับ <laughs> นะครับที่เป็นหัวกระบวนที่เป็นแกนให้ขอบคุณสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสงขลา
เชียร์ค่ะ อีกครั้งนึงได้ไหมฮะเอาแบบว่าให้พี่แสงที่นั่งอยู่นู้นแบบว่าชื่นใจ ใช่ที่เป็นหญิงอะไรนะ พัดไม่ไหวนะ พัดแบบแรงๆไม่ว่าถึงที่เลยนะ ร้อน
แวดล้อมนะครับ เหมือนที่น้ำเหมือนที่ลุงวิจารณ์ใส่นะ วันนี้ เป็นเขาเรียกว่าเยาวชนจิตอาสา รางวัลพระราช ปล่อยกุ้งปล่อยปลา ลงคลองอู่ตะเภานะครับปล่อยแล้วครับลงแล้วยอดเลยครับ นะครับ นิมนต์นะครับท่านนะครับ ช่วย เรียกเลยนะครับ ช่วยกันเก็บถุงปลาด้วยนะครับ
เขื่อนน้ำเสียไม่เกรงไม่กลัว
น้องๆนะครับ และ แต่โอ้ นะครับแต่โอ้เท้านะครับก็
สงขลาต้องมาร่วมใจ
เราจะร้องเพลงไม่ได้แล้วนะฮะ หรือว่าเราจะร้องเพลง อ๋อ
เพราะนั่นคือสติปัญญานะครับอย่าให้คน ที่
เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับลูกๆหลานๆพี่น้องท้องถิ่น